ผมในฐานะที่เป็นผู้กล่าวนะครับโดยบ่มีเจตนาที่สิมี ให้ได้รับความเสียหายหมอลำ
ขอโทษจากใจ บ่ได้เจตนา รู้เท่าบ่ถึงการ พี่น้องครับ พี่น้องฟังแล้วรู้สึกแบบใดครับสำหรับคำแถลงของ พ่อผู้ใหญ่ ที่กล้า ที่มีความสามารถในการด่าหมอลำนะครับมีคนนะครับเพิ่นบอกว่าอยากถามเป็นข้อๆให้ท่านชี้แจงออกมา อย่างบอกว่าคำเว้า มื้อนั้นช่วงกลางวัน แล้วก็ต้องชี้แจงเพิ่นข้อเลยว่า มันเกิดอีหยัง แล้ว สิแก้จั่งใด ช่วงกลางคืน เว้าแล้ว ชี้แจงเพิ่นข้อๆว่าแล้วสิแก้จั่งใด แล้วก็ยามมื้อเช้าที่ประกาศนะครับเป็นข้อๆแล้วก็ชี้แจงเบิ่งครับแล้วสิแก้จั่งใด คำเว้าของท่านนะครับ เขียนเป็นข้อๆออกมาเลยครับที่ท่านเว้าออกไปนะการขอโทษ ของท่านผู้ใหญ่นั้น มันจริงใจขนาดใดครับ ท่านเขียนโพยออกมาหรือว่าสคริปต์ออกมาเลยล่ะครับพร้อมสิอ่าน ท่านเลอะเลือนหรือเปล่าครับ แล้วอีกคนนึงน่ะไปใสครับผู้ยิ่ง ผู้ซอยท่านนะครับ ไปลี้อยู่ไสตอนนี้คือบ่ออกมาขอโทษ ท่านอย่าลืมแล้วครับโพยหวยที่ท่านโพสต์อยู่นั้น ตำรวจ รอดำเนินการอยู่แล้วครับ บ่ต้องเอาให้มันเป็นเยี่ยงอย่าง แก่เยาวชน นะครับ เจตนาท่านนะครับคนมองว่า ทำลายสาวน้อยนะครับตั้งแต่ที่แรกแล้วแหละ แล้วก็ประเด็นหนึ่งนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านนี่ครับ สิเก็บบัตรคอนวอยแล้วก็หางเครื่องแล้วก็คนขับรถบัส หากบ่เข้าหลังเวทีภายในสิบนาที แล้วก็เบียดเบียน ด้วยวาจาหลายหลายแนวนะครับ ผู้ใดสิรับผิดชอบในคำพูดของท่าน อีกทั้งบอกออกซิว่าหางเครื่องเดินเพ่นพ่าน เดินวุ่นวายภายในสิบนาทีบ่เข้าหลังเวทีผมเก็บบัตรทุกคน ผมบ่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น ผมเคลียร์คนยาก แล้วก็สิเก็บบัตรยังไงถ้าพวกคุณ ยังอยู่อย่างนี้ สำคัญนะครับแดนเซอร์ บ่มีบ่ต้องเต้นกับบ่เป็นหยังบ่ได้สำคัญ เป็นจังไดครับบ่สำคัญคุณจะไป เฮ็ดแบบใด เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเพิ่นที่ต้องไปแสดงหมอลำบ่มีแดนเซอร์มันสิม่วนบ่ คุณไปเต้นผู้เดียวเบิดมื้อเบิดคืนติครับ มันเป็นจังไดคือว่าจังซั่นครับ แล้วประโยคที่ว่าปีหน้าสิบ่จ้าง กับลำถึงแปดโมงเก้าโมงเลยครับเป็นหยังคือบ่ขอโทษครับ คำเว้าท่าน มันสิจริงใจบ่ มันสั้นเกินไปบ่สมเหตุสมผล กับประโยคที่ท่านได้ว่ามาเลย ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ บ่แม่นว่าญาติพี่น้องหลายแล้วได้เป็นท่านต้องมีวุฒิภาวะนำ ก่อนสิเว้าหยังให้คิดก่อน ท่านเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ท่านต้องเฮ็ดให้มันดีครับ อย่างหมอลำเพิ่นอยู่ไสครับ เพิ่นอยู่สารคามพุ่น เพิ่นเว้าเชิดชู จังหวัดศรีสะเกษขนาดไหนครับ เพิ่นเอาคำขวัญไปประกาศให้คนได้รู้ ทั้งแฟนเพลงเห็นทั่วโลกลูกหลานศรีสะเกษก็ไปแสดงอาศัยอยู่นำเพิ่นทำมาหากินอยู่กับเพิ่น แล้วที่สำคัญศิลปินดังๆนะครับ ก็อยู่หันนำคือกันนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งทุกคำที่ท่านเว้ามานะครับเด้อ อีหยังคือคำว่าบ่เจตนา อีหยังคือพี่น้องกำลังสนุกสนาน และก็ที่ท่านประกาศออกไม่เจตนาของท่านคืออีหยังหรือ ท่านสิบอกว่ารู้เท่าบ่ถึงการคิดน้อยไปบ่ การเป็นผู้นำมีวิสัยทัศน์แค่นี้บ่ ก่อนสิพูดเป็นหยังคือบ่คิดวิเคราะห์แยกแยะให้มันดี ออกมาเว้า แล้วก็ว่า รักและเคารพบอสโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ขนาดรักและเคารพนะครับ ถ้าบ่รัก และเคารพนี่ ท่านสิว่าจังใดครับ คงสิคักไปกว่านี้ เบิ่งแล้วนะครับ ยังบ่มีความจริงใจที่ท่าน ที่ออกมาแถลงขอโทษทุกอย่างที่ผมเว้ามานะครับมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับที่ท่านเป็นคนพูดคนเว้าเองไผก็ได้ยินครับเพราะว่าท่านประกาศออกไม่เปลวเปลวอยู่หอกระจายข่าวหอกระจายเสียง ท่านขอโทษ ซ้ำนี่บ่ครับ บ่แม่นตาหมอลำครับท่านขอโทษ พี่น้องในจังหวัดท่านโลด คนมองท่านตอนนี้แทบสิ เป็นคนดัง แต่ดังบ่แม่นในทางที่ถูกต้องและก็เหมาะสม ดังแบบใดก็ต้องว่ากันไปครับหลายคนมองว่าความจริงใจของท่านยังบ่ทันถึงบ่ทันพอ แม่นไผก็เบิ่งออกครับ ท่านมาเว้าแค่เบิ่งตามสคริปต์ตามโพยที่คนบังคับให้ท่านมาเว้าแม่นบ่ ก็ย้านว่าบ่เว้าก็บ่แล้ว แค่นี้โอ้ สิวๆครับเด็กน้อย ที่หลังบ่ใจอย่าสักขนาดนี้ครับ เมื่อคุณที่คิดว่า สิสู้กับ เอฟ ซี หรือว่าพลังมวลชนนะครับ ท่านก็สู้ไป เขาเห็นเบิดล่ะครับว่าท่านเป็นแบบใด อืมท่านอยู่กับผู้ใด ท่านมีกำลังมีแขนขาผู้ใดเป็นผู้เว้าสนับสนุนซอยกันแนวทางแบบนี้ มันมีอยู่แล้วครับกำลังมวลเลยสิประกาศแบบนี้บ่ครับ ก็คือบ่เว้าบ่ว่าครับเออพี่น้องก็ม่วนซื่นเนาะครับมันก็ถึงเวลาพอเหมาะพอควรนะครับเพราะว่าหมอลำเพิ่นก็สิได้ไปแสดงทางไกล นะครับปีหน้าฟ้าใหม่เฮาก็เอาเพิ่นมาคือเก่าเนาะ ก็คือบ่เว้าจังซี่ ให้มันจบติครับ พ่อไปเว้าคณะอื่นก็ว่าอีกอย่างหนึ่งมันบ่สุดยอดอีหลีเนาะท่านนี่ บ่ธรรมดาอีหลี บักเฟี้ยงครับเหลี่ยมหลายแห้ง เกินไปครับ ถ้าหากเว้าบ่ เว้าให้มัน ทุกอย่างทุกแนวตัวครับ อย่าสมัครกักไว้ว่าคนอื่นบังคับมาให้เว้า มองเขาหูครับเบิ่งก็เห็น ไผก็ฮู้ว่าจริงใจหรือบ่จริงใจ แต่เพิ่นอยากให้มันแล้วซื่อๆครับ ให้มันจบไปเพราะว่ามันทนแรงกดดันบ่ได้ซื่อๆครับ อย่างอื่นผมก็อยากให้เป็นกระบวนการตามกฎหมายก็ไปครับแต่ว่าอันนี้ขอโทษกับเรื่องของคุณครับแต่ผมเบิ่งแล้วบอสโจแล้วบ่อยากเอาเรื่องหรอกครับ เราบ่แม่นคน หาเรื่องผู้ใดมีแต่คนหาเรื่องก่อน ผิดก็ต้องยอมรับครับขอโทษมันก็บ่ยาก บ่ได้เจ็บปวดหยังหลายครับคุณเฮ็ดหยังไปนะ คุณเว้าหยังไป ต้องยอมรับในสิ่งที่ตนได้ว่าครับนี่มันหน่อยไปเด้อผมสิบอกเลย หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าจังไดครับผมเว้า บ่ถูกบ่หรือว่าเว้าผิดครับ คอมเมนต์มาได้ครับผมน้อมรับทุกคำติชมที่ผมเว้าไปครับ